กลับมา
คือ
ไม่รู้
sin ก่อนนะลูกนะ
ไม่ก่อนเบื่อ
สูตรแรกคือสูตร sin
ไม่เบื่อนะ ไม่ไง
x บวก y เท่ากับ sin cos เห็นไหมลูกบวกกับ
หน้าไหนวะเนี่ย
cos
ในกระดาษเปล่า
sin
เมื่อกี้
เห็นไหมลูกถ้าเป็น cos
หน้ายี่สิบเก้า
บวกล่ะ ได้เลยครับ
ที่เดอะวอล
cos cos ลบ sin
เอ้ยไม่ใช่
sin เพราะถ้าคุณต้องการแทน
เอ้ย
เห็นไหมลูก
สามสิบสามสิบแบบ
x บวก y คุณต้องเอาอะไรนะ ที่ครูบอกเมื่อครับที่แล้วอ่ะ เอา sin แต่ถ้าจำได้ก็จบ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องมานั่งพิสูจน์หาอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ ซึ่ง sin คืออะไรเอ่ยปึ๊บ sin x cos y บวก cos x sin y ส่วน cos ก็เป็น cos x cos y ลบ sin x sin y แบบนี้เขียนไว้ลูกเสร็จปุ๊บครูก็เอาไอ้เจ้าก้อนนี้หารทั้งเศษและส่วน มันมีค่าเท่าเดิมจริงไหมถ้าครูหารทั้งเศษและส่วนอ่ะก็จะเป็น sin x cos y ส่วนด้วย sin x cos ไอ้ cos x cos y แล้วก็บวกกับ cos x sin y ส่วนด้วย cos x cos y ทั้งหมดส่วนด้วย นี่ อันนี้ก็จะเป็น cos x cos y ส่วนด้วย cos x cos y ลบด้วย sin x sin y ส่วนด้วย cos x cos y ดูตัวที่เหมือนกันก็ตัดทอนกันนะลูกนะ ก็เจอว่าอะไรครับ ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนกันเห็นไหมนี่ นี่ นี่ เหมือนทั้งคู่เลย แล้วนี้ก็เป็น อ่ะลูกเหมือนกันก็ตัดทอนกัน ก็จะกลายเป็นสูตรแทนเรียบร้อยเลยคราวนี้
ผมขอข้างบนใหม่เลย
แค่จับหารกันลูก เอาอย่างที่ครูบอกเราต้องจำสูตรไซน์กับสูตรคอสให้ได้ก่อนอืมแล้วสูตรแทนจะตามมา นี่ เห็นไหม ซึ่งตัวนี้ได้อะไรครับ Tan x ถูกต้องไหม อันนี้ล่ะ tan y ใช่ไหมเอ่ย อันนี้ก็เป็น tan x อันนี้เป็น tan y สุดท้ายก็ได้กลายเป็นสูตรอะไรครับ เพราะฉะนั้นเลยได้สูตรเป็น tan x บวก y เท่ากับ tan x บวก tan y ครับ ทั้งหมดส่วนด้วย หนึ่งลบ tan x คูณกับ tan y เป็นสูตรข้อที่สาม ประมาณนี้เอ้ยเป็นสูตรไม่ใช่ข้อที่สาม สูตรข้อที่ห้าใช่ไหมลูก ถัดจาก sin x บวก y cos x บวก y แล้วก็ sin x ลบ y cos x ลบ y อารมณ์อย่างเงี้ยในการพิสูจน์อ่ะ นี่ ของจริง พิสูจน์ เอาเป็น sin แล้วกันเนาะ x ลบ y เท่ากับ sin x cos y ลบกับ cos x sin y อ่ะ เริ่มต้นจาก วงกลมหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย เรารู้ใช่ไหมลูกว่าจุด x y ใดๆอยู่บน วงกลมมันคือค่าของอะไรครับ sin x cos x ใช่ไหมลูก จุดใดๆอ่ะ ที่ x เรเดียนอ่ะ โอเคนะ อ่ะ ถ้าครูให้ตรงนี้ อืม อันนี้ เป็นจุด พี เอ็กซ์ ที่เชื่อคงสอนเลย พี เอ็กซ์ แปลว่าอะไร จุดที่ความยาวส่วนโค้ง x งงไหม ไม่นะ และจุดนี้เป็นจุดที่ ความยาวส่วนโค้ง y โอเคไหมลูก จุดที่ความยาวส่วนโค้ง y และ จุด จุด จุดนี้แล้วกัน เป็นจุดที่ความยาวส่วนโค้ง x ลบ y งงปะ สีเหลืองเนี่ย ยาวเท่ากันนะ โอเคไหมเอ่ย ครับผม อ่า ตาม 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 แสดงว่าอะไรครับ เพราะ เพราะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพบ เอาเพราะฉะนั้นถ้าจุดนี้เป็นจุด A หนึ่ง ศูนย์ อันนี้จุดศูนย์ศูนย์นะลูกนะ ครูก็จะพบว่า พี คิว ลูก ก็จะยาวเท่ากับ เอ อาร์ ถูกต้องไหม ทำไหมเอ่ย พี คิว ยาวเท่ากับ เอ อาร์ จริงไหมอืมเพราะ
พีคิว
ครับความยาวส่วนโค้งลูกเอ้ยความยาวของเส้นเนี่ยเนี่ยย่อมยาวเท่ากันเพราะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันรองรับส่วนโค้งที่ยาวเท่ากัน
แล้วมันจะรู้ได้ไงเท่าไหร่
กำหนดครูกำหนดให้ส่วนโค้ง พี คิว อ่ะมันเท่ากับส่วนโค้ง เอ อาร์ โอเคไหมเพราะเส้นต้องเท่ากันแล้วที่เราเรียนตอนม สี่ อ่ะจุดถึงจุดสูตรคืออะไรลูกระยะถึงจุดถึงถึงจุดกำหนดให้ P P คือคู่ดับอะไรครับ cos x กับ sin x ทันไหม
อ๋อ
เพราะมันดูความยาวส่วนโค้ง x ไงอันนี้ Q ก็จะเป็นจุดอะไรครับ cos y กับ
ได้มา
x x y มันไม่ใช่แกน x แกน y นะลูกนะจะพูดยังไงดีหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเซตาอัลฟาก็ได้แล้วแล้วแต่มันเป็นค่าค่าหนึ่งโอเคไม่ต้องเป็นความยาวเป็นจริงโอเคอย่าสับสนอ่ะเพราะฉะนั้นและจุด R ก็คือจุด cos x ลบ y กับ sin x ลบ y ตามนี้นะเพราะฉะนั้น P Q คืออะไรครับจำได้ไหมเอ่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย square root ของอะไรครับ x ลบ x ใช่ไหม cos x ลบ cos y กำลังสองบวกกับอะไรครับ sin กำลังสองอันนี้คือ พี คิว โอเคไหมส่วนไอ้เจ้า เอ อาร์ ก็คือ cos x ลบ y ลบหนึ่งใช่ไหมลูกกำลังสองบวกกับ sin x ลบ y กำลังสอง square root แบบนี้ครับอืมอ่ะจดตัวนี้ก่อนอ่ะต่อครับผม
คุยเพิ่งเล่นมา
อ่ะต่อไปจับมันเท่ากันแน่นอน square root ตัดทิ้งได้ใช่ไหมลูก
ครับ
เพราะเราจับยกยกกำลังสองเนาะเพราะ พี คิว กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองเพราะก็จะได้เป็นกระจายกำลังสองสมบูรณ์เลยเป็น cos กำลังสอง x ลบสอง cos x cos y บวกอะไรครับ cos กำลังสอง y ทำได้เลยก้อนแรก แล้วก็บวกกับอะไรครับ sin กำลังสองลบ sin กำลังสอง x ลบสอง sin x sin y ใช่ไหมลูกแล้วก็บวก sin กำลังสอง y เห็นไหมลูกเท่ากับอ่าฝั่งฝั่งขวาเป็น cos กำลังสอง ของ x ลบ y ลบ สอง cos x ลบ y แล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกอะไรครับ sin กำลังสองของ x ลบ y j กำลังสองสมบัติที่จะลอยมาหาทางที่คือ sin กำลังสองเซตาบวก cos กำลังสองเซตาเป็นหนึ่งครับ อันนี้ต้องมา อ่ะครูจะไฮไลท์เป็นสี แดงแล้วกันเนาะ กลุ่มที่เข้าเข้าฟอร์มนี้คือตัวไหนมั่ง เอ้ย back กลับ คู่นี้โอเคไหม แล้วก็คู่ นี้คู่นี้ โอเคไหมเอ่ย แล้วก็คู่ อ่ะน้ำ นี้กับคู่นี้ แต่ละคู่จะมีค่าเป็นหนึ่ง ทันไหม เข้าเข้าฟอร์มเลย เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายจะเป็นอะไรครับ นึกตามครูนะลูกนะ หนึ่ง สอง โอเคไหมครับโอเคไหม สองเนาะอันนี้ล่ะ หนึ่งอันนี้อีกหนึ่งเป็นสอง ตัดกันหายหมดเลย เห็นไหมเห็นไหม ทันไหม แล้วก็สองตัดกัน ลบสองตัดกัน เห็นไหมลูก ลบสองตัดกัน เลยเหลือ cos x บวก y cos x ลบ y เท่ากับอะไรครับ cos cos บวก sin sin อ่าอย่างนี้อ่ะต่อต่อเขียนเขียนก่อนปุ๊บก็จะได้อะไรครับ โอ้โหขอยืมบรรทัดถัดมาเลยนะเพราะฉะนั้นก็ก็จะเหลือเป็นลบสอง cos x cos y ลบสอง sin x sin y เท่ากับลบสอง cos x ลบ y เขียนไว้เอ่ย เพราะเอาลบสองหารทั้งสองฝั่ง กูก็จะได้อะไรครับเพราะฉะนั้น cos x ลบ y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สองไอ้สองหายละ cos x cos y บวก sin x sin y ครับ จบได้ cos x ลบ y ละอ่ะจดก่อนคราวนี้ อ่ะโอเคตต่อไป sin x ลบ y เมื่อกี้ที่พูดถึงคือ cos cos อะไรนะ cos พายส่วนสองลบ
พายเซต้า
x ลบ y ใช่ไหมลูกใช่ปะ
ครับ
เออเพราะว่า cos พายลบเซตาเท่ากับ sin เซตา cofunction ตามหลักการ cofunction เลย ก็คือ cos พายส่วนสองลบเซตาลบเท่ากับ sin เซตา cofunction เช่น cos สามสิบคือ sin หกสิบ cos หกสิบคือ sin สามสิบนี่เขาเรียกว่า cofunction นะครับอืมงั้นอันนี้ก็จะเป็น cos อะไรครับ cos
เอ้ยไซน์ ไซน์ x ลบ y
cos ของพายส่วนสองพายส่วนสองก็ลบ x อันนี้เอาเป็นบวก y แล้วก็ลบ x ทันปะจัดรูปเฉยๆจัดรูปเฉยๆอืมเพราะก็จะออกมากลายเป็นอะไรครับ เข้าสูตรเลยคราวนี้เมื่อกี้ cos x ลบ y คือ cos cos ลบเอ้ย cos cos บวก sin sin ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเช่นกันเป็นอะไรครับ cos cos บวก sin sin นี่ไงลูกนะ cos พายสองบวกเซตาเอ้ยบวก y เป็นเท่าไหร่นะ cos cos ไหนนี่พายสองบวกเซตาเอ้ยพายสองบวก y quadrant ไหน
ไซน์ y
quadrant พายสองบวก quadrant
พายส่วนสอง
สอง
ลบ
cos บวกหรือลบ
คอ
คอส
ลบ
บวกลบ
cos เป็น
ลบ
ลบ แต่มันคือ
ไซน์ y
cofunction มันจึงกลายเป็นลบ sin y cos x เห็นไหม
ทำไมมีทำไมมีติดลบด้วยครับ
หืม
ทำไมถึงมีติดลบ
พายส่วนสองบวกเซตาอยู่ quadrant ไหน
พายส่วนสองบวกเซตาคนนั้นสอง
quadrant สอง cos ติดลบ
ลบก็เลยมีติดลบ
ถูกต้อง
แล้วเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยน cos เป็น sin เพราะเป็น cofunction
อืม
อ๋อครับ
เป็นพายส่วนสองบวก ใช่ไหมเช่น cos ร้อยยี่สิบมันคือเก้าสิบบวกกับสามสิบ cos ร้อยยี่สิบเป็น
ร้อยยี่สิบ
ไซน์สามสิบ
ก็คือเป็นลบ cos หกสิบมันก็คือลบ
คอส
sin สามสิบนั่นเอง
ลบ
อันเดียวกัน
ลบลบอ๋อ
ใช่ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็บวกอะไรครับ cos y sin x ไม่ลบไหมเพราะฉะนั้นก็จัดรูปหน่อย เพราะฉะนั้นสรุปว่า sin x ลบ y เท่ากับ sin x cos y ลบ cos x sin y นี่สมบูรณ์แบบ นี่ถึงได้บอกไง จำเถอะ
ครับจำครับ
จำเถอะนะครับ
จ
อ่ะอีกแป๊บหนึ่งอ่ะต่อต่อไป ถ้าเป็น cos x บวก y พิสูจน์ยังไงครับ cos x บวก y ก็เกิดจาก cos ของใคร x ลบกับ ลบ y เห็นไหม พลิกลิ้นนิดเดียว แล้วก็กลายเป็นอะไรครับ cos cos บวกไอ้ลบ มันลบก็บวก sin sin เนี่ย จำสูตรได้ไหม cos ลบ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ เป็น cos x นะ แต่ถ้า sin ลบ x จะเป็น
ลบไซน์เอ็ก
อ่าถูกต้อง เห็นไหมเรื่องต้นๆก็ห้ามลืมนะ เพราะสุดท้าย cos x บวก y จบที่ cos x cos y ลบ sin x sin y ครับ อืมและ sin เช่นกัน sin x บวก y เช่นกันเป๊ะเลยลูก ก็คือ sin ของ x ลบ ลบ y ก็เป็น sin x cos ลบ y ลบ cos x sin ลบ y ลบเจอลบข้างหน้าก็เป็นบวกใช่ไหมล่ะ เพราะ sin x บวก y จึงเป็น sin x cos y บวกด้วย cos x sin y เรียบร้อยครับจบทั้งสี่สูตรแรก อ่ะเดี๋ยวให้ได้สีเหลืองให้เรียบร้อยกัน นี่ ไอ้ตัวนี้ก็พิสูจน์ได้ไม่ยากคืออะไรครับ มองเป็นไซน์อะไร
ไซน์
เซตาบวก เซตาใช่ไหมสูตรคือ ไซน์บวกก็ต้องบวกตามใช่ไหมแต่ไม่ใช่ cos cos ไซน์ไซน์แต่มันจะสลับกัน
เป็นไซน์คอสเซตา
เออ ก็เป็นไซน์อะไรครับ
ำ
ไซน์คอสเซตาคอสเซตา
ไซน์เซตา cos เซตาบวกด้วย
ไซน์คอสเซตาไซน์เซตา
ไซน์เซตาอ่ะบวกด้วย cos แค่
คอสเซตาไซน์เซตา
cos เซตาแล้วก็ไซน์
สลับกันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมซ้ายหน้าคอนหลัง
เซตา ถูกต้องก็แค่สลับที่การคูณก็ได้กลายเป็นอะไรสองไซน์อะไรครับ
ซ้ายเสร็จ
เซตา cos เซตาเป๊ะเห็นไหม อ่ะข้อที่หนึ่งครูเขียนสูตรก่อนเอาเป็นปากกา แดงและการเขียนสูตรไว้เป็นอะไรครับ สูตรที่เราใช้คือไซน์ สองเซตาเท่ากับ สองไซน์เซตา cos เซตา โอเคนะ อืม เพราะฉะนั้น ไซน์สี่เซตาก็เลยกลายเป็นไซน์ของอะไรครับ สองคูณสองเซตาอ่ะคำใบ้ ลุยต่อ ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ สองไซน์ สองเซตาแล้วก็ cos อะไรครับ สองเซตาใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใช้สูตรต่อเป็นอะไรครับ ก็เป็นสองคูณกับ สองไซน์เซตา cos เซตาเพื่อไม่เป็นการ สับสน เราก็เขียนแบบนี้ได้ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เขียนไหมลูกโดยไม่เสียใน แต่ถ้าเรากลัวงงเราก็ใส่วงเล็บตรงสองเซตาซะ สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นสูตรเป็นสี่ ไซน์เซตา cos เซตาคูณกับ cos สองเซตานั่นเอง
พูดครับ
อ่าแต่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  ถ้าเกิดว่า ตอนที่ teacher หรือคุณครูสอน ยังอยู่ในช่วงอะไรครับ ยังไม่ขึ้นสองเท่า เรายังต้องพึ่งพาสูตรอะไรครับ x บวก y เท่ากับอะไรเอ่ย sin x cos y บวกด้วย cos x sin y เราก็ต้อง พิสูจน์ เอง โอเคไหมลูก โดยพิสูจน์ว่า sin อะไรครับ สองเซตาเท่ากับ sin เซตาบวกเซตา อันนี้วิธีการเขียนพิสูจน์ที่เป็นข้อสอบแบบอัตนัยเนาะ โดยใช้ ความรู้แค่ว่า sin x บวก y เท่ากับ ไม่ไม่มีความรู้เรื่อง sin สองเท่า เราก็ต้องแปลงอย่างนี้ ก็กลายเป็นอะไรครับ sin เซตา cos เซตาบวกด้วย cos เซตา sin เซตาเป็นสองเท่าของ sin เซตา cos เซตาปึ๊บ แล้วค่อยมาเริ่มต้นด้วยสีแดง ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมลูกเห็นไหมเอ่ย แค่นั้นเอง อ่ะส่วนข้อที่สองครูขอใช้แค่ความรู้ที่ว่า tan x บวก y เท่ากับ tan x บวก tan y ส่วนด้วย หนึ่งลบ tan x คูณกับ tan y โอเค ใช้สมบัตินี้ในการพิสูจน์ครับผม แต่อย่าลืมนะ ไอ้พวกนี้เราจะได้เสมอนะ คืออะไรครับ ไซน์กำลังสอง x บวก cos กำลังสอง x เท่ากับหนึ่งจะได้เสมอครับ นะ มันเพราะมันเป็นสูตรต้นต้นกำเนิดเลยนะลูกใช้ได้เสมอครับ step แรกคงไม่มีอะไรผิดพลาดว่าเราต้องอะไรครับ เปลี่ยน tan สอง a เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ก็ tan สอง a ก็ได้กลายเป็นอะไรครับ tan a บวก tan a ส่วนด้วย หนึ่งลบ tan a คูณกับ tan a ครับผม เพราะฉะนั้น พิสูจน์ก็เป็น left side ซ้ายมือ ก็เป็นสอง tan a ส่วนด้วย tan สอง a ก็แทนค่าลงไป ก็เป็นสอง tan a คูณกับเศษเป็นส่วนเลยได้ได้ไหมลูก หนึ่งลบ tan กำลังสอง a ส่วนด้วย สอง tan a ใช่ไหมทันไหม ไม่เป็นเศษส่วนซ้อนนะลูก และอันนี้ก็จะตัดกัน ตัดกัน เหลือหนึ่งลบ tan กำลังสองซึ่งมันก็คือ
สิบกำลังสอง
ก็คือ เศษกำลังสอง
กำลังสอง
ใช่ไหม ถ้ามันเป็นสองเศษกำลังสองอะ เศษกำลังสองจริงเหรอ
ผมเป็นไปได้ยังไง
ใช่ไหม
ใช่ไหม เศษกำลังสอง a เหรอ อ่าตรงนี้หรือเปล่าอ่ะมาดู ตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บตรงนี้ลงแล้วถ้าครูเอาอะไรหารครับ cos กำลังสอง x หาร ครูจะได้อะไรครับ
แทน
tan
แทน
เจ็ดกำลัง
กำลังสอง
ลบ
x บวก
หนึ่งเท่ากับ
หนึ่งเท่ากับ
เสร็จ
เศษกำลังสอง
เศษกำลังสอง x ทันไหมครับ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้น หนึ่งอ่ะครูก็แทนค่ากับ อันนี้ครูก็จะเป็นหนึ่งลบ แทนกำลังสอง a ใช่ไหมลูกเท่ากับ หนึ่งลบปุ๊บ แทนกำลังสอง a คือ เศษกำลังสอง a ลบหนึ่ง
อ๋อครับ
ใช่ไหม โอเคไหมลูก
ครับ
ทำไหมเอ่ย tan กำลังสอง เท่ากับ sec กำลังสองลบหนึ่ง โอเคเนาะ ผลก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เท่ากับ อันนี้ลบเป็นสอง ลบอะไรครับ sec กำลังสอง a นี่ แบบนี้ อืม นะครับ อ่านะครับตามนี้เพราะฉะนั้นก็เลยว่าข้อนี้ก็เลยพิมพ์โจทย์ผิดนะลูก เป็น สองลบก็คือ
ถูกครับ
ตกเครื่องหมายลบนั่นนั่นเอง อ่ะค่อยไปไปด้วยกันดูซิ sec คือหนึ่งส่วนอะไรครับ
หนึ่งส่วนคอเซตา
อ่าหนึ่งส่วน cos
ถูกทำอะไร
cos ก็คือ
ถูกทำอะไร
cos เท่ากับก็น่าจะต้องบวกลบเศษส่วนเป็นหนึ่งลบอะไรครับ
ไม่
cos กำลังสองเซตาส่วนด้วย cos เซตา ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่ง พ้น cos กำลังสองก็เลยเท่ากับหนึ่งลบ ไซน์กำลังสองเซตา ส่วนด้วย cos เซตา อย่างนี้โอเคไหมลูกก็เลยกลายเป็นอะไรครับ กระจายเข้าเข้าไปเป็น
การ
อ่าไซน์กำลังสอง เซตาก็คือไซน์เซตาคูณกับไซน์ เซตาแล้วก็ส่วนด้วย cos เซตา คู่แรกก็กลายเป็นอะไรครับ tan เห็นไหมอืม ก็เลยกลายเป็น tan เซตาคูณกับไซน์ เซตาเองอ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ก็จะเป็น cot cot คือ cos ส่วนไซน์เนาะ
มันเห็นขอ
cos เซตาส่วนด้วย ไซน์เซตา ส่วน tan คือ ไซน์เซตาส่วนด้วย cos เซตาแล้วก็คูณกันเป็น cos กำลังสอง เซตาบวก ไซน์กำลังสองเซตาส่วนด้วย ไซน์เซตา
ตัวนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
คูณ cos เซตาแล้วก็เป็นอะไรครับหนึ่งส่วน ไซน์เซตา
คือ
คูณกับ cos เซตาใช่ไหมลูกก็เป็นอะไรครับหนึ่งส่วนไซน์เป็น cosec หนึ่งส่วน cos เป็น
เสร็จ
sec ก็เป็น sec เซตา cos เซตาก็จบ cosec เซตาครับเรียบร้อย